สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบกับช่อง นายน้อยคนมือบอนอีกเช่นเคยนะครับ <laughs> วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆก็แค่เห็น อากาศ ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับ ก็เลย แดดเริ่มออกแล้วนะครับ ก็เลย พาเพื่อนๆมาชมบอนสีนะครับ นะครับ ก็มีอยู่สองตู้นี่แหละครับเพื่อนๆยังไม่ได้ เพิ่มจำนวนตู้เลยนะครับ แดดเริ่มออกแล้ว นะครับ บอนสีของเรานะครับ ก็ เจอแดดเขาก็จะ กัดสีสวยขึ้นมานะครับถ้า หลายวันถ้าแดดไม่ออกไม่ได้โดนแดดนี่ก็จะ สีสันก็ จะไม่สดใสสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ อันนี้มองนอกตู้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็น นะครับ น้องบอนสีเราสดชื่นนะครับ แต่บางชนิด เขาก็อยู่นอกตู้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับบางชนิดก็ อยู่นอกตู้น้องเขาก็จะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็จะโตช้านะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครคิดจะ เลี้ยงบอนสีนะครับก็ต้อง อมีตู้ไว้นะครับมีตู้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ เอา น้องบอนสีบางชนิดบางพันธุ์เข้าตู้นะครับเพื่อนๆมอง แค่มองผ่านตู้ก็สวยแล้วนะครับเพื่อนๆ เปิดเลยนะครับเปิดตู้เลยนะครับ ก็ ต้นนี้นะครับ มีชื่อว่า เมืองเกาะเกร็ดนะครับเมืองเกาะเกร็ด นะครับดูนะครับ เมืองเกาะเกร็ดน้อง มีหน่อแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ยังไม่ได้แยกเลยประมาณ สองสาม หน่อนะครับ ใบนี้ ด่างเผือกมาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ด่างเยอะก็ไม่ดีนะครับต้องมี ส่วนที่เป็นสีเขียวด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้มีหน่อแล้วนะครับ เดี๋ยวว่างๆก็จะได้ แยกหน่อ ให้น้องนะครับเพื่อนๆเมืองเกาะเกร็ด นะครับ ต้นที่ต้นเล็กๆที่ผ่าไว้ก็มีนะครับ อ่าอันนี้จะเป็น เศรษฐีพันล้านนะครับเศรษฐีพันล้านนะครับ ต้นที่ผ่าไว้นะครับต้นเล็กก็มีนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ นะครับ ใบนี้ใบหนึ่งเผือกเลยนะครับสีขาวเลย โชคดีหน่อยอีกสองใบมีสีเขียวด้วย ถ้าเป็น ใบที่ เผือกถ้าเผือกหมดทุกใบนี่ โอกาสรอด ก็มีน้อยนะครับเพื่อนๆเมืองเกาะเกร็ดก็สวยนะครับเมืองเกาะเกร็ด สวยเลยนะครับเมืองเกาะเกร็ด นะครับ อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็เมืองเกาะเกร็ดเหมือนกันนะครับแต่ก่อนนี่ นะครับราคานี่ นะครับ เป็นหลักหมื่นหลักพันนะครับ แต่ทุกวันนี้น้องก็ลงมาได้อยู่ ในราคาหลักร้อยแล้วนะครับจับต้องได้นะครับ นะครับ แต่น้องก็ ถึงแม้จะราคาเป็นยังไงน้องก็ ยังสวยเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเมืองเกาะเกร็ด ต้นนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ แบ่งปันได้อยู่นะครับ นะครับ เมืองเกาะเกร็ด นะครับ สวยมากนะครับต้นนี้นะครับ ต้นละร้อยห้าสิบรวมส่งไปเลยนะครับ อีกต้นหนึ่งน้องโตแล้วนะครับโตแล้ว อยู่ในกระถางนะครับ สี่นิ้วเหมือนกันแต่โตนะครับโตนะครับ นะครับโตแล้วนะครับต้นนี้นะครับ ถ้า มี สีเขียว นะครับ เยอะๆนะครับเขาก็จะโตไวนะครับต้นนี้นะครับ แล้วต้นนี้ก็ ใบด่างนะครับ ใบด่างนะครับ นะครับ ต้นนี้โตแล้วอยู่ในกระถางสี่นิ้วเหมือนกันนะครับ สวยนะครับ นะครับ ถ้าเขาอยู่ในตู้เขาก็จะ ใบก็จะเยอะนะครับ เลี้ยงบอนสีนะครับก็ ในตู้นอกตู้ก็จะต่างกันนะครับ ในตู้เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ นะครับนี่ก็คือ เมืองเกาะเกร็ดนะครับก็ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วก็ อีกหลายๆนะครับอีกหลายๆต้นนะครับ ช่วงนี้บอนสีของเราก็ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ เพราะว่า เป็นช่วงเวลา ใน ช่วงฤดูฝนฤดูกาลที่เขา กำลังสวยงามนะครับ เอาบอนสีมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ ต้นนี้ก็ เมืองเกาะเกร็ดอีกเหมือนกันนะครับเมืองเกาะเกร็ดอีกเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่า นะครับ น้องจะรอดหรือเปล่านะครับ ว่านี้น้องใบแรกก็ เผือกเป็น สีเหลืองเลยนะครับเพื่อนๆสีเหลือง แล้วก็มีจุด สีชมพูตามใบไม่มีส่วนที่เป็นสีเขียวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าน้องจะรอดหรือเปล่าแต่สวยนะสวยนะครับเพื่อนๆแต่น้อง เอ่อมีใบเดียวแล้วก็ไม่มีส่วนสังเคราะห์แสงที่เป็นสีเขียวเลย นะครับ นะครับ อันนี้ก็เมืองเกาะเกร็ดอีกต้นหนึ่งนะครับ นะครับนี่ก็จะเป็น เศรษฐีพันล้านนะครับนะครับ เศรษฐีพันล้านเขาก็จะด่างเหมือนกัน นะครับแต่เขาจะ ไม่มีจุดนะครับจุด บน จุดสีชมพูสีแดงบนใบเยอะเท่า เมืองเกาะเกร็ดนะครับ แล้วก็เศรษฐีพันล้าน จะ ใบฉีกถึงสะดือนะครับใบฉีกถึงสะดือ นะครับ ใบฉีกถึงสะดือ นะครับ ต้นนี้ก็ เศรษฐีพันล้านนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เผือกเกือบหมดทุกใบเลยนะครับเพื่อนๆด่างไม่มีมีส่วนที่เป็นสีเขียวนิดนึงอยู่ปลายใบนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไง นะครับ ก็ต้องลุ้นใบต่อไปนะใบต่อไปน้องจะมีสีเขียวหรือเปล่านะครับ นะครับ แดดเริ่มออกนะครับบอนสีเมื่อกระทบกับแสงแดดก็ สวยนะครับ นะครับสวยสีสันสดใสเมื่อกระทบกับแสงแดดเขาก็จะเริ่ม กัดสีนะครับกัดสีสวยขึ้นมานะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เห็นแดด เริ่มออกแล้วหลังจากที่หลายวันที่ผ่านมาแดดไม่ออกเลย ก็ มาเปิดตู้บอนสีให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ ลาเพื่อนๆแล้วนะครับมีความสุขในการทำงาน สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ